วันนี้เราจะมาอัปเดตจากคลิปที่แล้วกันนะครับ ตอนนี้เรามา เจาะรู
สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้ว
ที่ตั้งสายก่อนนะครับ
ใส เย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันดาร
เจาะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใส่
แต่เราพวกเรา
ลูกบิดนะครับ ตัว ตั้งสายนะครับ มันจะมีทั้งหมดอยู่ 6 เส้นนะครับ เราก็ใส่ ให้ครบทั้ง 6 ตัวเลยนะครับ นี่ก็กำลังใส่ไป ใส่ครบแล้วนะครับ คอนี้ก็ทำเองนะครับ ใช้เวลาทำอยู่ 1 วัน เต็มๆนะครับ เอาไม่รวม มา เหลาคอมันนะครับ เพราะด้านหน้านะครับ วันหนึ่งเมื่อวานนี้ครับทำ วันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมา ใส่ คอมันนะครับ ใส่คอ ผมจะ ขันน็อตเอานะครับ จะติดกาวไม่มาก เพราะว่าเผื่อถอดซ่อมจะได้ ถอดง่ายนะครับ ที่จริงเราจะติดกาวเลยก็ได้นะครับ แต่เวลา เราจะถอดซ่อมมันจะถอดยากนะครับ ผมก็เลยใช้แบบ ขันน็อต ด้านในนะครับ แต่ก็แน่นเหมือนกันนะครับ รับรองไม่หลุดแน่นอนนะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาใส่ขอบกัน แต่ยังก่อนนะครับ ยังไม่ใส่ อันนี้เป็น ใส่ถ่าน ปิกอัพนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ถ่านดูก่อน อันนี้ มีแบตเตอรี่นะครับ ปิกอัพสำหรับเสียบ เข้าแอมหรือว่า เครื่องเสียงนะครับ เสียบเข้า กับตู้ เสียบเข้ากับตู้นะครับสำหรับที่จะเล่นไฟฟ้านะครับ เสียบได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะมา ใส่สายก่อนนะครับ ใส่สายกีตาร์ก่อน จะมีสาย 1 สาย 2 สาย 3 สาย 4 สาย 5 สาย 6 นะครับ ก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ครบทุกเส้นเลยนะครับ ขันเบาๆก่อนนะครับ ไม่ต้องขันแน่นนะครับ
ขอเข้ากล้องหน่อย
นั่งไง อ้าว
ขอโทษ
นั่งนั่นแหละ
นั่นบอก
อ้าว
นั่นน่ะ อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหม ขั้นตอนสุดท้ายการตั้งสาย
มาดูโต้ดิ
เออไม่เพี้ยนแล้วได้แล้ว
เปิดโรงเรียนของหนูหน่อยอย่าเล่นโรงเรียนของหนูให้ฟัง
มา ได้โรงเรียนของหนูเนาะพงศิษฐ์คัมภีร์
ว้าวกีตาร์ทำเอง
เนี่ยโรงเรียนของ
เสียงใช้ได้เลย
เนี่ย
โรงเรียนอะไร สายลมหนาวพัดโบย ยามรุ่งแล้วรุ่งใสใส ยามเย็น บ้านอยู่ไกลถึง
อันใหม่หรืออันเก่า
ไม่
อันใหม่ ดังดีกว่าอันเก่าอีกนะน่ะ
จริงเหรอ
เออ น่าปูฟังอยู่นะน่ะมันดังดีกว่ามันจะปลูกแน่นกว่ากัน
น่า
อุ้ยละ
มันเสียบลำโพงดูนะเนี่ย
พ่อเล่นมือขี้เมาได้ไหมเดี๋ยวโซโล่ พ่อเกาหนูก็จะโซโล่มันจะยังไง ตัวสั่นสะท้านพอพิษสุราเรื้อรัง
เปลี่ยนเพลงก่อน
บอดไหนไม่หรอ ขึ้นไปเลยก็ได้เพราะว่าโซโล่ยังไม่ไปขนาดนั้น ขาดแค่ท่อนโซโล่อะ อุทาหรณ์ของคนรุ่นเก่าพี่ชายช ราเป็นคนขี้เมางานการไม่ทำ แกกินแต่เหล้า ใช่ไหม
มันรู้สึกว่าไอ้มันเล่นยากไหม
ว่า เหมือนเล่นกีตาร์คลาสสิกเลยคอใหญ่ไปนิดนึงไม่หรอก
อย่างนี้นิดนึงเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกแล้วแต่คนถนัด ไม่เป็นไรแต่เสียงใสมากเลยไม่เป็นไรมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
เล่นให้ดูสักเพลงสิเล่นได้เล่นได้ไม่ได้ไม่ได้สักเพลงลองสิ เพลงที่ถนัดอ่ะ
<laughs> ไม่ที่ถนัดเหรอ
เอาเป็นว่าจบคลิปแสดงว่าเสร็จนะ
อืม
แต่ตัวไหนนะ ว่าจะเล่นให้ฟังสักเพลงนึง เพลงอะไรอ่ะ เพลงที่ถนัดก็ ไปไหนแล้ว
เรื่องของหนูเหรอ บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโลกคิดคำหนึ่งถึงบัวลอย บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มตาเลลังงุมเด้อเด้อดาดา รูปร่างแม่ไม่โซภาแต่จิตใจลั่นฟ้าสมยังบัวลอย
เอาเพลงถามแล้วกันเนาะ
ถามเหรอ จะรอฟังมันมีโซโล่ไหมนี่
ฉันอยากถามตัวเองสักคน เรื่องราวของเราสองคน ควรจะลงเอยยังไง บางฉันแอบเห็น เธอเดินควงไฟ มันเหมือนมีมีจิตใจ ของเขาใช่ไหมตัวเรา ฉันเลยต้องถามเธอบอกเธอ เวลา
นิดหนึ่งไม่เป็นไร
ลองจับดูที่ของหนูอ่ะ
ลองปิ๊กมาวันนี้เสียงไม่ใส
ก็คล้ายๆกันแต่ว่าเสียงนี่มันจะคอมันสูงไปนิดหนึ่ง
ใช่มันสูงไปนิดนึงจับแล้วมันเหมือนกับกีตาร์คลาสสิกเลยอะ
โอเค เดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยนะครับนะ เดี๋ยวจบคลิปแล้ว เรียบร้อยนะครับเล่นได้ เสียงมันใสนะ
โคตรใสอะ
ใสมากเลยใสเสียงใสใสมากอ่ะสวย
ยอดไม้อัด